Bottles popping bottles.
สบายดีบ้านเมืองเนาะ เขตแขวงนำเนาะ และพี่น้องที่กำลังเบิ่งอยู่เนาะ มื้อนี้สิมากินข้าวเนาะ คือว่ามื้อนี้ไปหาปลามา แล้วก็เข้าดงเข้าป่ามา มีนี่ ดอกกระเจียวเนาะ ดอกกระเจียวนี่ผู้ตายแล้วเกิดบ่ได้กินเนาะ ตายแล้วเกิดบ่ได้กิน อันนี้คือแกงปลานิลเนาะ แกงปลานิลแบบไปหาอยู่ป่า ใส่ดอกกระเจียวนำ แซ่บๆ เดี๋ยวเฮามาสิกินเนาะ แล้วก็มีผักกาดสดๆ เนาะ อันนี้แช่น้ำเกลือเรียบร้อย แช่น้ำเกลือเรียบร้อย ฆ่าเชื้อเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมากินเลยเนาะ มาเด้อ มาเด้อ แกงปลา โอ้ แซ่บ แล้วข้าวฮ้อน ดอกกระเจียว ตัวนี้ลวก ดอกกระเจียวลวก อ๋อ สุดยอด สุดยอด แกงปลานิลใส่ผักคะ ใส่หม้อเนาะ ฮ้อนๆ เลย อาบน้ำมาใหม่ๆ กิน โอ้ สุดยอด ดอกกระเจียวผู้ใดตายแล้วเกิดบ่ได้กินนะ สุดยอดเลย ฝีมือ ดอกกระเจียว แกงกระเพาะ อันนี้ขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้ อันนี้หอมหอม ผักกาดเนาะ ปลอดสารพิษ ปัง สุดยอด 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 มา ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวแซ่บแซ่บ ข้าวติดมือนี่ หมายความว่าคนเฮ็ดกินแซ่บ ดอกกระเจียว <coughs> แกงปลาสูตรเด็ด นี่ ตัวนี้ขาดบ่ได้ หอม กินผักให้หลายๆ เนาะ มันจะขับสารพิษออกจากร่างกายเนี่ย ผักกาด ไปเก็บปลูกอยู่แถว <coughs> มาเด้อ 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 กินข้าวนำกันบ้านเมืองแล้ว ดอกกระเจียว บางคนตายแล้วเกิดยังบ่ได้กิน ซี้นปลานุ่มๆ เนาะ เอาวิธีเฮ็ดง่ายๆ เอาน้ำใส่หม้อ เอาน้ำใส่หม้อแล้วก็ <coughs> เอาหัวสิไค หัวสิไคลงแล้วก็ตำข้าวเบือ ข้าวเบือใส่หน่อยหนึ่ง แล้วใส่หมากเผ็ดพอประมาณ บ่เผ็ดปานใด ตำแล้วลงหม้อแล้วคนๆๆ บ่ให้ข้าวเบือติดหม้อเนาะ เมื่อข้าวเบือติดหม้อแล้วก็ หลังจากหม้อฟดแล้ว เอาปลาลง เอาปลาลงแล้วหม้อฟดขึ้นแล้วเนาะ ปลาบ่ต้องคนเนาะ หม้อฟดแล้ว จั่งเอาเกลือ ปลาแดก แป้งนัวใส่ หลังจากเอาใส่แล้ว ซิมเนาะ ซิมว่ามันพอดีบ่ ถ้ามันพอดีบ่ต้องปรุงเนาะ บ่ต้องปรุงเพิ่ม หลังจากแกงได้ที่แล้วเนาะ พอดีแล้ว เอาตัวนี้ลง ตัวนี้ลงเนาะ ไปหาเองเนาะ ตัวนี้ไปหาเอง มื้อนี้ก็ไปหาปลามาแล้ว ก็ไปเก็บดอกกระเจียวมา แล้วก็เก็บผักคะมานำ แล้วก็เอาผักกาดมานำ